ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มไลค์ทำได้ง่ายนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้มาด้านขวาตรงนี้นะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ ปรากฏเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกนะล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ KM Social เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้กันได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook นะครับ ให้คลิกที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับ Facebook นะครับ เพิ่มผู้ โทษทีนะครับ มาเป็นตัวแรกนี้นะครับ Facebook นะครับ บริการพิเศษนะครับ รวดเร็วนะครับ เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวแรกเลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้านขวาตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า Facebook แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมโพสต์ใหม่เลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นโพสต์ที่เพิ่งโพสต์เลยนะครับนี่นะครับ ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะก่อนทำการสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ ถ้าไม่เปิดยอดก็จะไม่ขึ้นให้นะครับแล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ10 ไลค์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจำลองสัก100ไลค์ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะอยู่ที่ ไม่ถึง2บาทด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ และให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ หรือว่าคลิกด้านล่างตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ด้านในนี้ก็จะมี มีสถานะแจ้งอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ หรือจะว่ายังไม่เคยใช้นะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี 3 ช่องทางให้เลือกใช้แบบนี้นะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับเหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ แล้วก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะครับ โบนัส 5% นะครับ เมื่อเติม 500 ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ มาดูตรงที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือว่าใครนะครับที่ใช้ ไปนานๆนะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าแสงมันจะแสบตานะครับ ก็มาเปลี่ยนแสงตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ นี่นะครับ มีลูกเล่นให้เล่นด้วยนะครับ มาดูที่บริการแนะนำเพื่อนกันต่อดีกว่านะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ก็ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็ให้เพื่อนๆคัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนี้นะครับ และส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่น 5% กันด้วยนะครับ ส่วนช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่า ตอนนี้ยอดไลค์เริ่มขึ้นยังนะครับ เดี๋ยวผมขอกด refresh หนึ่งทีนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา 72 คนแล้วนะครับ ก็จะทยอยขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ผมจะตัดไปตอนที่ยอดขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน 2-3 นาทีก็ขึ้นมาครบแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ จะปั๊มไลค์นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วลองเข้ามาใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ